ชาวอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมกันสืบสานงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอแวงใหญ่ประจำปี 2566 นะครับที่ชาวอีสานเนี่ยมีความเชื่อว่าการทำบุญด้วยข้าวจะได้มหากุศลสูงสุดครับ พิธีเปิดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีแวงใหญ่ประจำปี 2566 จัดขึ้นที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอแวงใหญ่นะครับมีนายพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดงาน จากนั้นนะครับน้องๆได้ใช้วิธีการหาบข้าวแตนใส่กระด้งขึ้นมาแทนค้องแล้วก็ให้ประธานและก็แขกที่มาร่วมงานได้ร่วมกันลั่นค้องที่ทำจากข้าวแตนของดีแวงใหญ่คนละ3 ครั้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์การเปิดงานโดยด้านล่างเวทีนะครับมีผู้ที่คอยควบคุมแล้วก็ลั่นเสียงค้องจริงเนี่ยเพื่อให้เข้ากับจังหวะ ที่ผู้ตีเนี่ยได้ตีค้องนะครับสร้างสีสันแล้วก็รอยยิ้มให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างมาก จากนั้นมีการมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้สนับสนุนการจัดงานและมอบรางวัลการประกวดลายผ้าไหมทั้งนี้นะครับชาวอีสานมีความเชื่อว่าการทำบุญด้วยข้าวจะได้มหากุศลสูงสุดชาวอำเภอแวงใหญ่จึงได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีแวงใหญ่ประจำปี 2566 ขึ้นมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 14 แล้วนะครับ หลังพิธีเปิดนะครับสาวชาวอำเภอแวงใหญ่จาก 5 ตำบลก็พร้อมใจกันสวมเสื้อผ้าไทยสีเหลืองผ้าถุงลายประจำจังหวัดขอนแก่นรำ3บทเพลงนะครับได้แก่เพลงขอนแก่นวันนี้เพลงฟ้อนผูกเสี่ยวแล้วก็เพลงดอกคูณเสียงแคนจากนั้นประธานในพิธีพร้อมแขกผู้มีเกียรติก็ร่วมเดินเยี่ยมชมสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนของอำเภอแวงใหญ่ครับ
ทางด้านนายกรุงนามสง่าค่ะนายอำเภอแวงใหญ่ก็บอกอีกนะคะว่าประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ถือเป็นประเพณีพื้นบ้านอีสานที่สืบทอดกันมานานโดยชาวอีสานนั้นมีความเชื่อว่าการเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นสู่ยุ้งฉางค่ะมีความผูกพันกับแบบวิถีชุมชนของคนไทยอีสานนับจากการลงแขกดำนาการลงแขกเกี่ยวข้าวเพราะคนอีสานนั้นได้ยึดถือคติในการให้ความรักความสามัคคีควบคู่ไปกับวิถีชีวิตและก็กิจกรรมงานประเพณีการถือความเชื่อนะคะว่าเมื่อที่จะมีการนำข้าวในนาขึ้นสู่ยุ้งฉางควรจะมีการสรรเสริญบูชาแล้วก็บวงสรวงคุณข้าวคุณน้ำโดยการบูชาพระแม่โพสพอันเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าหรือว่าเทพาอารักษ์ค่ะเพราะว่าเชื่อคติที่ว่าข้าวมีคุณอเนกอนันต์จนนับถือให้เป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งเป็นเทพเทวีทรงพระนามว่าแม่โพสพซึ่งการบูชาพระแม่โพสพนะคะจะบูชาก่อนที่จะมีการทำนาหรือว่ามีการระหว่างการตกกล้าจนถึงข้าวตั้งท้องออกรวงตลอดจนถึงการเก็บเกี่ยวแล้วก็เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะก็จะทำพิธีบายสีข้าวที่ลานนวดข้าวเรียกว่าพิธีรับขวัญข้าวโดยพิธีการเปิดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่นะคะแล้วก็ของดีแวงใหญ่ประจำปี 2566 นี้จัดขึ้น 4 วัน 4 คืนค่ะ ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 มกราคม ในงานค่ะประกอบด้วยการออกร้านผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีอำเภอแวงใหญ่ ประกวดธิดาบุญกุ้มข้าวใหญ่ การประกวดสาวงานอำเภอแวงใหญ่ค่ะ แล้วก็การประกวดผลิตผลทางการเกษตร มีทั้งการแสดงดนตรีค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมสอยดาวอีกด้วยค่ะ